ก็เพราะน้องอยากกินน้ำผึ้งอยากกินน้ำผึ้ง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามากับพี่ชาตินะครับผม
ครับผม
วันนี้พอดีลูกๆอยากกินผึ้งครับอยากกินน้ำผึ้งอยากกินน้ำผึ้ง เนี่ยเมื่อกี้ตะโกนบอกอยากกินน้ำผึ้ง
ครับ
แล้วก็บังเอิญเราก็เจอผึ้งพอดีครับ
วิถีเซราะกราวครับเหมือนเดิมครับแบบ
เดี๋ยวจะพาไปเอาผึ้งครับวันนี้เดี๋ยวมากับพี่ชาติเดี๋ยวมาดูว่าอันนี้คืออุปกรณ์ในการเอาใช่ไหมพี่
ครับผม
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
คือบวบเก่าๆครับแห้งๆที่เราต้องการเอาคือเอาแบบโบราณครับ
บวบกับไฟแห้ง เอาแบบโบราณนะครับวันนี้
ถูกต้องครับ
เอามาทำอะไรเอามาจุดไฟหรือยังไง
ครับเพื่อที่เราจับผึ้งแบบง่ายๆขึ้น
จะได้มีควัน
ถูกต้องครับแบบวิธีโบราณ
อ๋อโอเค แล้วเราต้องแกะเปลือกมันออกไหม
ถูกต้องครับนิดหน่อย
อ๋องั้นก็แกะเลยครับผมรออะไรฮะ
โอเคครับแกะเลยเรามาแกะกันเล่นๆแล้วก็ เราไม่ต้องรีบเพราะว่าหนึ่งการวิธีเอามันเอาแบบได้หลายๆอย่างแต่ณวันนี้เราอยาก
เอาแบบนี้
ใช้วิธีเก่าๆครับ
โอเควันนี้อยากเอาแบบนี้นะครับ
ครับครับโอเค
เดี๋ยวจะตามไปดูว่าจะจุดไฟติดจริงไหม
ครับไปโอเคครับเชิญครับ
โอเค ไป
อุปกรณ์3อย่างครับที่เราต้องไปใช้งานณวันนี้เดี๋ยวนี้เลยครับตามไปดูกันครับโอเคครับ ไปเลย เรามาดูว่ารังผึ้งมันอยู่ยังไง แบบไหนเชิญครับ
อันนี้คือ เนี่ยเราเอาสองรอบแล้วนะตรงเนี้ย
เดี๋ยว
เนี่ยไอ้ต้นเนี้ย
บอก
เนี่ยมันอยู่ข้างๆห้องน้ำ
เอาถ่ายก่อนครับเชิญครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก็โดนต่อยไปขนาดนั้น
ไม่เป็นไร กลัวอะไรตู
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อยู่กับพี่กลัวอะไร
เดี๋ยวเรามาดูก่อนครับ
เอาวันอาทิตย์
เรามาดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับนี่ครับมันอยู่ ตรงเนี้ยใกล้ๆเนี่ยเห็นไหม กลางจอเลยครับผม รังใหญ่มากครับรังนี้ฮะ เอาพี่ชาติว่าไงพร้อมยังพี่
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วพร้อมตั้งนานแล้วนะ
โอเคตามนี้จัดไป
จัดการเลย นี่ครับพอจุดไฟไปมันก็เนี่ยมันก็จะมีควัน บวบเก่าบวบแห้งบวบที่มันสุกแล้วเนาะ แล้วเราก็ดมควันเลยครับผม ไม่มีอะไรครับง่ายๆครับ โอ้ยมันเริ่มแตกรังแล้วครับ เห็นไหมเห็นไหมกลางจอเลย โอ้ สวยมากครับผมสวยมากครับ
หนูไม่ต้องมา
สวยมากครับสวยมากครับ ขอดูนะครับขอดูนะครับ
โอ้
เห็นไหมเห็นไหม
โห
หุย ขาวมากครับผม เนียนครับเนียนโอ้โหแบบ ว้า
ลงก่อน ตัวจับในทุกเรื่องบังกัดอันนี้ จับไว้จับไว้
โอเค อันนี้คือต้น อะไรลิ้นจี่ลิ้นจี่เดี๋ยวพี่ชาติจะเริ่มตัดแล้วนะครับ
เอาเด้อ
โอ้ยเอาเลยพี่ ฮึบ
ประมาณปนักเมื่อเลย
ฮึบ โอ้ยกิ่งใหญ่นะ <laughs>
เดี๋ยว
ไม่เคยคมไม่เคยคม
เบอร์ยั่วปนักเราหมดได้เลยนี่
ฮึบโอ้โห ออกมาแล้วครับโอ้โห อลังการโอ้ใหญ่มากใหญ่มากดูดิ ว้าวได้ไหม
ตัดเลยเด้อ
เออคือ ดูใกล้ครับดูใกล้ครับ
โอ้
มา นี่ครับดูครับอันนี้อายุเกือบ30 วันนะที่มันมาอยู่ หลังจากที่เราเห็นประมาณนั้น น่าจะ จำไม่ได้แล้วน่าจะ1 เดือนพอดีแหละประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวจะปัดแม่มันออกนะครับ อุ้ยแตกแล้วครับแตกแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่มันเยอะเกินเลย
โอ้โห อย่าหนีดิ
ไม่
อย่าหนี
ใช่
อยู่ตรงนั้นพี่อย่าขยับมาดิ
นี่
อันนี้คือที่มันร่วงลงมานะครับแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
อยากกิน
นี่ครับผมเรียบร้อยครับเอามาแล้วครับตอนนี้โอ้ดูสิ มันน่ากินมากครับผมเห็นไหม แล้วก็มีคนรอกินอยู่ด้วยครับตอนนี้ นี่ โอเคเดี๋ยวให้ชิมเลยให้ชิมเลย
อร่อยไหมครับ
แล้วคุณไปเอาช้อนมาตักกินไป ถ่ายให้ด้วยนี่
ถ่าย หนึ่งเดือนหนึ่งประโยชน์
คนญี่ปุ่นกิน
เยอะครับสดๆครับชั่วโมงนี้ครับเอาสดกินสดๆกันเลย เป็นไงบ้างพี่ชาติ
หวานมากครับ
หวานมากครับผม สุดยอดครับ
ก็เหมือนเรากินข้าวแบบนี้
โอเค นี่ครับธรรมชาติธรรมชาติแบบเซาะกาวครับแบบนี้ครับอยู่แบบธรรมชาตินะครับเจอผึ้งก็ เอาผึ้งนะครับผม
มีอีกครับมีอีกยังไม่หมดครับ
นี่ครับ มีอีกเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันอีกเราเจอแล้วแต่วันนี้เรายังไม่เอา เรารอไว้เอารอบหน้านะครับ โอเคครับ
แต่มันทำไมเด้
เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
บอกอย่างคุณ